อุตสาหกรรมทำดีจนสสพรรคส้มยังต้องออกมาขอบคุณแทนคนคลองมะเดื่อค่ะ เพราะที่ผ่านมาเป็นที่ที่ได้ฉายาว่าแดนซอมบี้ ไม่ตายทันทีก็ตายผ่อนส่ง เพราะอาศัยอยู่ใกล้โรงงาน รับมลพิษอุตสาหกรรมจากคนที่ทำผิด คลองมะเดื่อก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ มีโรงงานหัวจงอุตสาหกรรมตั้งอยู่ และเมื่อไม่นานนี้ ทีมสุดซอยของพี่ขิงเอกนัฏขยายผลหลังจับซินเคอหยวนไปพบว่าโรงงานนี้ลักลอบนำเข้าฝุ่นแดงกว่า 7,000 ตัน และวัตถุต้องสงสัยอีก 200 ตัน มีลักษณะที่เชื่อได้ว่าเป็นเครือข่ายธุรกิจรีไซเคิลศูนย์เหรียญที่กระทรวงอุตสาหกรรมลากไส้ออกมาทำงานจริงจับจริงแทบทุกวันคนก็แชร์ไปชมจริงเม้นจริงไม่มีเฟกค่ะ เพราะยุคนี้เขาต้องการคนทำงานแก้ปัญหาคนที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมา เป็นมิตรร่วมมือเมื่อถึงเวลาไม่ได้เกี่ยงพรรคเกี่ยงพวก แต่ทำเพื่อประชาชน เพราะถ้าลองคิดเล่นๆ ถ้าในบ้านเราเองทำจากเหล็กตกเกรดบ้าง เจอของปลอมมอก.บ้าง จากโรงงานไร้สำนึกทำลายสิ่งแวดล้อม คงอยู่อย่างระแวงระแวงไม่ปลอดภัย แล้วมันได้เหรอคะ